สวัสดีครับ วันนี้ มีหม้อลูกค้า แจ้งว่า น็อกแล้วปลาไม่ลอย ไม่เปิดปากปลาไม่อยู่นะครับ แล้วหม้อหนึ่งแอมป์ ไม่รู้ทำมาจากที่ไหนนะ เดี๋ยวมาวัดไฟก่อนโมนะ โหลดที่ห้าร้อยวัตต์นะ ไฟออกอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดโวลต์นะ เดี๋ยวมาโมกันนะ เดี๋ยวหลังโมมาวัดใหม่ครับ อ่ะมาครับ ตอนนี้ได้โมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พันหม้อแปลงไปใหม่ครับหม้อแปลงพันไปใหม่ พันขดเข้าขดออก กด feedback พันใหม่หมดเลย แล้วก็ใส่สวิตช์ให้เขานะครับลูกค้า สวิตช์ตอนแรกมันต่อตรงผ่านแบตนะครับ ตอนนี้มาตัดใส่รีเลย์นะครับ สวิตช์จะไม่เสียนะครับเสียยาก พันหม้อไปใหม่แก้วงจรใหม่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาลองวัดไฟนะครับ เท่าเดิมครับโหลด โหลดที่ห้าร้อยวัตต์ เอ ซี นะครับ ไฟอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะฮะ เยอะขึ้นมามากกว่าเดิมประมาณเท่าหนึ่งครับ ตอนแรกสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ตอนแรกนี่โหลดหนึ่งร้อยวัตต์ไม่ได้นะครับ เอ้ยโหลดโหลดสองหนึ่งพันวัตต์ไม่ได้นะครับสองหลอด อันนี้ขับหลอดสองหนึ่งพันวัตต์นะครับ ไฟอยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าโวลต์อ่ะ แล้วโหลดพันห้าร้อยวัตต์อ่ะ จุดติดนะไฟอยู่ที่ยี่สิบเก้าโวลต์นะ เดี๋ยวมาลอง โหลดหนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งร้อยวัตต์นะ ไฟอยู่ที่ร้อย ร้อยแปดสิบแปด ร้อยแปดเจ็ดโวลต์นะ แจ่มโป้นะ เรียบร้อยครับหม้อหนึ่งแอมป์โมใหม่ครับ พันหม้อใหม่แก้ววงจรใหม่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ